สวัสดีครับ มาติดตามปฏิทินฟุตบอลกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกลางสัปดาห์นะครับที่ฟุตบอลก็มีให้ได้เลือกลุ้นกันอยู่พอสมควรเลยครับ อย่างเกมที่เห็นในตอนนี้เนี่ยทุกคนนะครับเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ คืนนี้จะเริ่มตั้งแต่ สามทุ่มเลยนะครับมี ไคลัสอัลมาตี้เจอกับมัคคาบี้ไฮฟาแล้วก็สี่ทุ่มนะครับ ทีมอารัสเคิร์ตเจอกับ คอนนาคีโมแมสนะครับแล้วก็มีเที่ยงคืน นับซีบากูนะครับเจอกับดินาโมนะฮะแล้วก็มีตีหนึ่งนะฮะลีเกียวอร์ซอเจอกับโบโดกลิมนะครับ สี่คู่นะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกแต่ว่าก็จะเป็นเกมนัดที่สองแล้วนะครับทุกคน ส่วนรายการอื่นๆนะฮะที่มีศึกชิงแชมป์ทวีปคอนคาเคฟนะครับเป็นคอนคาเคฟโกคัพ แข่งกันที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะมีสองคู่นะ ตรินิแดด แอนด์โตเบโกเจอกับเอลซัลวาดอร์นะครับแล้วก็กัวเตมาลาเจอกับเม็กซิโกนะครับก็นู่นละมันจะเป็นเช้ารุ่งวันพรุ่งนี้หกโมงครึ่งแล้วก็แปดโมงครึ่งนะจะเป็นเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีกระชับมิตรฟุตบอลหญิงด้วยนะครับญี่ปุ่นกับออสเตรเลียนะครับเป็นฟุตบอลหญิงนะ อ่าแล้วก็ฟุตบอลสกอตนะครับฟุตบอลถ้วยนะครับมีให้เลือกเชียร์กันแล้วก็เคลีก เอฟ ซี โซกับอินชอนยูไนเต็ดนะครับมีให้เลือกลุ้นเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกฟุตบอลกระชับมิตรนะครับฟุตบอลรัสเซียฟุตบอลอาร์เจนตินาฟุตบอลบราซิล นะฮะก็เอาจริงกลางสัปดาห์ไม่เหงานะเนี่ยเป็นเล่นไปนะครับเพราะฟุตบอลเยอะแล้วก็มี โคปาลิเบอร์ตาโดเลสด้วยนะครับมีเป็นฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อเมริกาใต้นะครับก็มีแข่งขันเหมือนกัน แล้วก็นี่ฮะโอ้ฟุตบอลเพียบนะครับเพียบแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นหูเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยังพอมีให้ได้เลือกลุ้นเลือกเชียร์อยู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูคู่ทีเด็ดบวกสิบแล้วกันนะครับที่ผมจะหยิบยกมาฝากทุกคนนะครับผมจะไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่าง ลีเกียอ่าลีเกียวอร์ซอเจอกับ โบโดกลิมนะไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะแต่ว่าเขาเขียนมาแบบนี้นะ อ่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะดู rate หน่อยแล้วกันนะครับลีเกียวอร์ซอเล่นในบ้านนะครับ แฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยเหนือกว่าโบโดกลิมอยู่ที่ครึ่งควบลูกแล้วจ่ายเต็มด้วยนะครับนี่ครับครึ่งควบลูกจ่ายเต็มนะครับดูดูตรงนี้ฮะ อ่าแต่ว่าต้องมีสองประตูนะถึงจะได้เฮนะครับแล้วก็อีก rate หนึ่งก็คือบังคับชนะครับครึ่งลูกจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ ส่วน สกอร์ over นะครับมีตั้งแต่สามประตูขึ้นไปแล้วก็มีสองลูกครึ่งควบสามนะครับอันนี้คือยิงยิงกันเยอะนะสองทีมนะครับแล้วก็นี้เชียร์ลีเกียวอร์ซอชนะจ่าย หนึ่งจุดหกหก แล้วก็เชียร์โบโดกลิมชนะจ่าย สามจุดห้าห้า ส่วนมุมเสมอจ่าย สี่จุดสองศูนย์ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบจบเลขคี่นะจ่าย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จบเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับอ่านี่คือ เก้าสิบ นาทีนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีครึ่งแรกเปิดให้ได้ลุ้นกันด้วยนะครับก็คือลีเกียวอร์ซอต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับก็คือต่อปอนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า อู้นี่ก็จ่ายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับส่วนสกอร์โอเวอร์นะครับมีลูกหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ ก็ต้องมีสองประตูครึ่งแรกนะครับถึงจะได้เฮถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับแล้วก็เชียร์ลีเกียวอร์ซอชนะครึ่งแรกนะจ่าย สองจุดสามแปด เชียร์โบโดกริมจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองสอง นะครับอ่านี่เป็น rate ที่มาเช็คให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็คู่นี้ เจอกันมานัดแรกอ่ะทุกคนดู เจอกันมานัดแรกเนี่ยเป็น ลีเกียวอร์ซอที่บุกไปชนะโบโดกริมมาได้ก่อนสามประตูต่อสองนะครับนี่ครับ สามสอง นี่ครับได้เปรียบมาก่อนแล้วนะครับในนัดแรกนะครับก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านนัดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสถิตินะครับใน เอาเป็นว่าย้อนห้าเกมหลังสุดในทุกรายการกันแล้วกันนะครับลีเกียวอร์ซอกลับมาเล่นในบ้านในเกมนี้เนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะได้ สามสอง ก็เกมนี้ก็กลับมาเล่นในบ้านก็ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับตุนสกอร์มาได้แล้วแล้วก็เอาจริงพวกเขาไม่แพ้ใครมาเนี่ยสี่เกมติดแล้วนะแล้วก็เป็นการชนะมาสามเกมติดด้วย ส่วนโบโดกริมคุณดู ห้าเกมหลังสุดชนะนัดเดียวนะครับนี่ครับชนะนัดเดียวดูจากสถิติดูย่ำแย่มากเลยนะ เออนะครับย่ำแย่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนดูจาก rate ดูจากสถานการณ์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยลีเกียวบอซอเหนือกว่าค่อนข้างเยอะแล้วผมคิดว่า หนึ่งประตูอ่ะน่าจะเฉือนได้นะครับหนึ่งประตูน่าจะเฉือนได้ rate นี้ก็น่าตาม rate นี้นะครับก็น่าตามอาจจะจ่ายน้อยแต่ผมคิดว่ามีนะครับค่อนข้างชัวร์นะครับตามได้นะครับ rate นี้ก็ลุ้นเม็ดที่สองซึ่งผมคิดว่าถ้าประตูแรกมาเร็วมีโอกาสไหลเหมือนกันนะเพราะว่าเกมมันน่าจะเปิดอ่ะโบโดกริมเองก็ เขา แพ้ไปแล้วเกมแรกไงถ้าอยากจะไปต่อในทัวร์นาเมนต์นี้ยังไงก็ต้องก็ต้องพยายามเอาคืนให้ได้แล้วถ้าเกมมันเปิดเนี่ยผมว่าจะไปเข้าทางฝั่งของลีเกียวอร์ซอนะแล้วก็ลีเกียวอร์ซอเล่นในบ้านด้วยถือว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบผมชอบมากเลยครับลีเกียวอร์ซอเพราะฉะนั้นอยากอยากให้ทุกคนได้ตามนะครับตามเชียร์ไปที่ลีเกียวอร์ซอจะเป็นทีเด็ดให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนผมทิ้งท้ายไปตลอดเลยว่าลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ